หลังจากที่เราไล่ผึ้งเสร็จแล้วเรามาตัดต่อเลย ฮึบจ้ะติดไปนะ คราวนี้ตัดให้มันค่อยๆฉีกลงไป ก็ค่อยๆฉีกลงไป มันก็ติด เราก็ดึงติดเถาวัลย์ติดกิ่ง เถาวัลย์ กิ่งนี้ ขาดแล้วก็ระวัง อืมผึ้งขนมหวานไม่ต่อยหรอก ไม่ต้องไปกลัว